มาแล้วครับสำหรับคนที่อยากจะได้รถผ่อนสบายๆนะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Mitsubishi Mirage ปีใหม่นะ ปี สองพันสิบแปด เป็น minor change แล้วนะกระจังหน้าโครเมียมหน้า change แล้วนะครับ มีไฟ daylight ด้วย คันนี้ปี สิบแปด เกียร์ธรรมดานะครับ สีสวยนะฮะ สีน้ำเงินอมฟ้านะฮะสวยมากนะครับ คันนี้จัด fitment ให้นะครับ รถที่ร้านนะครับ คันนี้นะฮะเป็น Max C ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ยางใหม่ๆนะครับ นี่ยางใหม่นะฮะขอบ สิบห้า นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ธรรมดานะครับ อ่ะ มาชมกันเลยครับ เดี๋ยว อ่ะ เปิดดูฮะ ครับผม เบาะหลังก็นั่งสบายครับ เป็นรถคันเล็กแต่เบาะหลังนั่งสบายนะครับ คันนี้เป็น ห้า ประตูนะครับคุณผู้ชม นี่เลย รับประกันไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ฮะ น็อตไม่ขยับรางเดิมนะฮะ พวกนี้ฮะ ครับ พวกนี้นะฮะ น็อตเดิมๆเลยฮะ พวกนี้ใครหาอยู่นะฮะ เบาะหลังก็พับได้นะครับ นี่นะฮะ มิลาดนะครับ สวยนะฮะ เบาะปรับและพับได้นะภายในเป็นโทนสีดำนะครับ อ่าล้อหน้าล้อหลังสวยนะฮะ ล้อรถสีน้ำเงินฟ้า ล้อสีเทานะครับ คันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กับอีก แปดร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร มีจอนะฮะ เป็นจอมาจากมิตซูเลยนะครับ แอร์ปรับได้ สี่ ระดับ เกียร์ธรรมดา หก speed นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ กระจกนะฮะ ปรับและพับด้วยไฟฟ้านะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ ชี้มือผมที่ผมชี้อยู่นะฮะ ปรับและพับด้วยไฟฟ้านะครับ ไปดูห้องเครื่องกันครับผม คันนี้นะฮะ เปิดราคาอยู่ที่ออกรถศูนย์บาท คันนี้ผ่อนแค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ออกรถศูนย์บาท cover ค่าประกันค่าจัดค่าโอนหมดแล้วนะครับ ครบทุกอย่างนะฮะ ผ่อนอย่างเดียวจากไฟแนนซ์ผ่านเอารถผ่อนเลยตกเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ อ่า นี่ฮะ เพิ่งเข้าใหม่นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ฝาเดิมๆนะครับ ฝาเดิมๆนะครับ น็อตนะครับ เครื่องใหม่ๆ เครื่องสามสูบตัวนี้ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แรงม้า แต่ว่ามิลาดนี้เรียนก่อนนะครับ top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เล่าให้ฟังเฉยๆ อย่าไปขับแบบนั้นนะครับ ผมเล่าให้ฟังถึงสมรรถนะของเขาเฉยๆนะครับ รถตัวเล็กแต่ว่าขับดีด้วยระบบเกียร์เขาด้วยระบบเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาดีครับ คันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศ ส่งฟรีทั่วประเทศ รับประกันหลังการขายเหมือนป้ายแดง มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวยนะ สวยนะครับ เนี่ยฮะ สวยมากเลยนะครับ คันนี้เป็นกันชนหน้า minor change เนี่ยเป็นทรงเดียวกับที่มีสเกิร์ตเป็นชิ้นเดียวเลยครับ สวยๆเลยครับ ใครอยากได้ก็ติดต่อได้ที่ร้านแก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลองเจ็ด อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี คันนี้นะครับ ตรวจโครงสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เอาช่างมาดูได้ พาครอบครัวมาลองขับกับผมได้นะครับ เดี๋ยวพาไปลองขับกันนะครับ สนุกสนุกเลยขับดีนะครับ ออกแนวสปอร์ตจิ๋วๆนะครับ น่ารัก ราคาก็สบายกระเป๋าผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ